ต้องยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยว อันนี้ก็เป็นรายได้หลักของประเทศไทยครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ประเมินนะครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวนะครับ ประมาณสักไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท ก็ถือว่าส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ก็ต้องเร่งนะครับออกมาตรการต่างๆนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยว อย่างในช่วงประมาณสักปลายเดือนกันยายนนะครับปลายเดือนหน้าก็เดี๋ยวจะมีการจัดงานใหญ่ด้วย
ค่ะ
ประเทศไทยของเรานะครับ ก็เป็นเจ้าภาพจัดประชุมท่องเที่ยวโลกนะครับ ก็จะมีผู้นำจากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศเข้าร่วมครับ
ใช่ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะคุณกอบกาญจน์ วัฒนวรางกูลออกมาระบุนะคะว่าผลพวงจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะว่าทำให้ไทยนั้นสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทแต่พอเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะคะเลยต้องไปเร่งนะคะฟื้นความเชื่อมั่นตอนนี้เตรียมจะเป็นเจ้าภาพงานวันท่องเที่ยวโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปลายเดือนกันยายนค่ะภายใต้งบประมาณราว สามสิบ ล้านบาทตั้งเป้าเลยนะคะว่าจะไปฟื้นฟูความมั่นใจเนื่องจากจะมีผู้บริหารระดับสูงของ ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ ยืนยันเข้าร่วมงานด้วยตัวเองด้วยรวมไปถึงสมาชิกของสภาการท่องเที่ยวและการเดินทางโลกหรือว่า ดับเบิลยู ที ซี ซี นะคะซึ่งเป็นผู้นำด้านธุรกิจท่องเที่ยวภาคเอกชนค่ะเดี๋ยวคงต้องติดตามกันคุณผู้ชมคะเพราะว่าจะมีผู้นำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศเข้าร่วมขณะที่รัฐบาลไทยนะคะก็จะไปเชิญเอกอัครราชทูต เจ็ดสิบ ประเทศเข้าร่วมในงานครั้งนี้ด้วย
ครับส่วนในฝั่งของกระทรวงการคลังเองนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะออกแพ็กเกจนะครับมากระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มเติมด้วยนะครับ สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิด ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ อาจจะเพิ่มวงเงินลดหย่อนภาษีจากการท่องเที่ยว จากปัจจุบันนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อปีที่กำลังจะสิ้นสุด คือในช่วงปลายปีนี้ ตอนนี้เองนะครับก็มีหนึ่งมาตรการนะครับที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวก็คือช้อปปิ้งเพื่อแม่วงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนนะครับที่กำลังจะสิ้นสุดนะครับก็คือปลายเดือนนี้สิงหาคมนะครับ โดยทางผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ คุณกฤษดาจีนะวิจารณะนะครับ ก็บอกว่าทางสภาพัฒน์นะครับ ทางกระทรวงการท่องเที่ยว ก็อยู่ระหว่างศึกษามาตรการดังกล่าวนี้นะครับ รวมถึงอีกหนึ่งมาตรการก็เป็นการทำประกันความเสี่ยงให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาเดินทางมาท่องเที่ยวบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ก็จะใช้งบจากกองทุนส่งเสริมการท่องเที่ยวของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แต่ถ้าเงินในส่วนนี้ไม่พอ ก็จะสามารถขอจากกระทรวงการต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็อยู่ในส่วนของการตรวจคนเข้าเมืองได้ ทางสสคเองก็มีการคาดการณ์ด้วยนะครับว่าอาจจะยังเสนอนะครับ ขอใช้งบกลางเพื่อทำประกันความเสี่ยงให้กับนักท่องเที่ยวได้ด้วยครับ ก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวมากขึ้น
ค่ะ ก็เป็นช่วงของการเร่งฟื้นฟูนะคะเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าการท่องเที่ยวเองก็ยังเป็นอีกหนึ่งรายได้หลักของประเทศไทยนะครับ ก็ต้องเดินหน้าการกระตุ้นกันเต็มที่นะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดนะครับ